สาวโคราชเนี่ยมาในชุดสีดำครับ ชัชชุดาครับจะเป็นคนเสิร์ฟก่อนครับในเกมนี้ ชัชชุดาเสิร์ฟมา วิลาวันผลักข้ามลูกนี้ยังติดยุพาครับ แต่โคราชต้องแก้ไขนะครับเป็นโอกาสของสุพรีมอีกทีหนึ่ง สามเมตรติดชัชชุดา ชัชชุออนสวนลงไปครับแต้มแรกเป็นของนครราชสีมานะครับเกมนี้ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
ชัชชุอร โมกศรีนะครับ เจ้าของ top score ในเลกแรกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองแต้มนะครับหลังจากผ่านเลกแรกในซีซั่นนี้นะครับ
ยังเป็นตัวทำคะแนนหลักของบอลมันพุ่งแรงแล้วก็ค่อนข้างต่ำครับ
ครับ
ขึ้น set point เลยครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ครับ สี่ set point อ่าครับเบรกไว้ได้ครับ set point แรกชัชชุอรโมกศรีครับตามมาเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่
ก็ ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับสุพรีมชลบุรี
วิลวันครับเสิร์ฟ ชัชชุอร นี่ครับดูดันมากครับรับเองแล้วก็ตามมาตีเองด้วยครับ แปดต่อหนึ่งครับเป็นเวลานอกทางเทคนิค สิบเจ็ดต่อยี่สิบสี่ครับสุทัศตาเสิร์ฟ สามเมตรชัชชุอรเรียบร้อยครับตีลงไป เอาคืนได้สำเร็จครับในเซตที่สองครับนะครับชิตพรเจ็ดต่อหนึ่ง สุทัศตา ตีไปติดบล็อกครับ ปลื้มจิตเอาพลาดอีกครับจังหวะนี้แล้วสวนเลยครับ แหมกลายเป็นตั้งมาให้ชัชชุอรได้ใส่เน้นๆครับแปดต่อหนึ่งครับช่องว่างเจ็ดคะแนนครับเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งตามหลังอยู่เจ็ดคะแนนครับ สุทัศตาเสิร์ฟ ชัชชุอรเอาครับสุทัศตายังทันแล้วอืมนี่ครับ บอลมันเข้ามาทางข้างผ้าแบบเล่นลำบากครับ
นี่ครับมัน สุทัศตาครับพยายามจะรับแล้วครับแต่ว่า ล้นออกข้างไปเยอะเลยครับ ติดที่มานั่งสำรองด้วยครับ ไม่ดีครับ
สุริยาครับเสิร์ฟ สามเมตรโอ้เน้นๆครับไม่พลาดสิบสี่ต่อเจ็ดครับ
ก็เอาคืนจาก แต้มที่เสียไปง่ายๆเมื่อแต้มก่อนหน้านี้นะครับชัชชุอร อายุสามเมตรกดลงไปครับ
โอ้วันนี้
เซตแรกนะครับสุพรีม
ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ อืมเอาครับคราวนี้ไม่พลาดแล้วครับชัชชุอรตีลงไปครับไล่มาเป็นห้าต่อแปด
ตันบุ๋มบิ๋มนะครับ ตรงนี้สิริมาให้แล้ว ใส่ทั้งตัวครับชัชชุอร ไปสิบเอ็ดต่อเก้านะครับได้หายใจหายคอบ้างครับสุพรีม
สุทัศตาครับเสิร์ฟ สามเมตรชัชชุอรตีลงไปครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ
ไม่ยอมให้สุพรีมหนีห่างไปอีกแล้วนะครับชัชชุอร ระยะสามเมตรนะครับ ทะลุบล็อกพอดีพอดีครับ